พระเยซูตอบว่า ทำไมคุณถึงพูดว่าถ้าช่วยได้ ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับคนที่มีความเชื่อ ถ้าสมมติว่ามีคนโฆษณาขายยาเม็ดยาหนึ่ง แล้วก็บอกว่ายาเม็ดเนี่ยมันมีสรรพคุณที่ว่าเมื่อเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะขจัดความอ่อนแอ ขจัดความเจ็บป่วย กำจัดโรคกำจัดความผิดหวังทุกอย่างในชีวิตของเรากำจัดปัญหาหนักๆในชีวิตของเราไป พี่น้องคิดว่าถ้าเราได้ยินสิ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่าเราอยากจะซื้อยานั้นสักประมาณ100เม็ดนะคะมากินทุกวัน365เม็ดนะคะ พี่น้องรู้ไหมว่าในชีวิตของคริสเตียนเรามียาเม็ดนั้นนะยาเม็ดนั้น หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือความเชื่อนั่นเองนะคะคริสเตียนที่มีความเชื่อทุกสิ่งเป็นไปได้นะพระเยซูบอกว่าถ้าช่วยได้นะเหรอนะพระองค์บอกว่ามันเป็นไปได้สำหรับทุกคนที่มีความเชื่อมันจะไม่มีคำว่าถ้าเป็นไปได้นะคะเพราะว่าทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับเราทุกคนที่เชื่อนะคะเพราะนั้นคริสเตียนดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อนะคะความสงสัยจะกำจัดฤทธิ์อำนาจอัศจรรย์ของพระเจ้าออกไป พี่น้องจำผู้หญิง ตกเลือดคนหนึ่งได้ไหมคะผู้หญิงตกเลือดคนนี้มาสัมผัสพระเยซูเพราะว่านางเนี่ยพยายามหาหมอมาเป็น10กว่าปีจนหมดตัวนะคะแล้วก็ไม่มีหมอคนไหนช่วยได้เลยในโรคภัยไข้เจ็บของเธอนะแล้ววันหนึ่งนางได้ยินว่าพระเยซูกำลังจะมา เมื่อพระเยซูมานะคะฉันจะต้องไปแตะต้องพระองค์เพราะว่าฉันได้ยินมาว่าพระเยซูเนี่ยโอ้โหรักษาคนเจ็บคนป่วยหายหมดเพราะฉะนั้นพระเยซูเนี่ยเป็นความหวังของฉันเลยนะคะ เพราะนางยังไม่ทันรู้จักพระเยซูเลยแต่นางมีความเชื่อแล้วนะมีความเชื่อว่านี่คือคำตอบของนางที่นางแสวงหาคำตอบสำหรับปัญหาทั้งชีวิตของนางปัญหาที่มันหนักปัญหาที่มันใหญ่นะปัญหาที่เกี่ยวกับความเป็นหรือความตาย พระเยซูเท่านั้นที่ช่วยได้นางนี้มีความเชื่ออย่างเข้มแข็งมีความเชื่ออย่างเดียวไม่พอแล้วนางพยายามที่จะทำตามความเชื่อนั้นเมื่อพระเยซูเดินผ่านมานะคะนางก็ไปคือจริงๆแล้วคนตกเลือดห้ามอยู่ใกล้ กับพระเยซูนะคะคนตกเลือดถือว่าเป็นมลทินไม่สามารถจะไปสัมผัสแตะต้องใครได้นะคะแต่นางเนี่ยเพื่อความรอดของนางนะคะนางก็เข้าแอบไปแล้วก็แค่ขอจับชายผ้าของพระเยซูก็พอ พอจับชายผ้าแค่นั้นนะ นางหายทันทีแล้วพระเยซูก็สงสัยว่าเอ๊ะ มันมีใครมาจับผ้าของพระองค์เหรอสาวกก็ไม่รู้นะสาวกก็บอกว่าอุ้ยคนตั้งเยอะแยะพระเยซูใครจะมาถูกพระองค์ก็ได้แต่พระเยซูบอกว่าไม่ใช่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่จับผ้าธรรมดาแต่ครั้งนี้ผ้าของพระองค์นะมันมีฤทธิ์แผ่ซ่านออกมานั่นหมายความว่ายังไงพี่น้อง ถ้าเรามีความเชื่อในสิ่ง ถ้าเรามีความเชื่อในสิ่งใดก็ตามนะคะโดยมีพระเยซูเป็นพื้นฐานความจริงของพระองค์เป็นความเชื่อที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นความเชื่อที่ไม่ตรงข้ามกับสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำพี่น้องเพราะเราพยายามมีความเชื่อหลายอย่างนะบางทีเราอาจจะเชื่อในอยากได้แล้วก็เชื่อในสิ่งที่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าก็ได้แต่สิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นนะ แต่ถ้าเราเชื่อตามน้ำพระทัยของพระองค์เชื่อตรงตามพระสัญญาของพระองค์นะคะฤทธิ์อำนาจของพระองค์จะแผ่ซ่านในชีวิตของเรานะฤทธิ์แห่งความเชื่อจะเข้ามาทำงานในสิ่งที่เราเชื่อนะเพราะฉะนั้นถ้าเราขาดความเชื่อ พระเจ้าไม่มีฤทธิ์เดชที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้เราได้นะเพราะว่าความสงสัยได้ กำจัดเขาเรียกว่าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าลงนะคะตอนที่เหล่าสาวกเนี่ยกลัวอยู่ในเรือนะคะแล้วก็แบบเห็นพายุทั้งที่พระเยซูอยู่ตรงนั้นแต่สาวกเนี่ยกลัวมากกลัวเสียงฟ้าร้องกลัวเสียงพายุกลัวคลื่นลมทั้งหลายที่มันทำให้น่าตกใจนะคะพวกเขาก็กลัวแล้วก็วิ่งหาพระเยซู พระเยซูตำหนินะพระเยซูถามว่าความเชื่อของพวกท่านนะอยู่ที่ไหนนะทำไมถึงกลัวสิ่งเหล่านี้เราอยู่ที่นี่นะพระเยซูอยู่ตรงนี้แต่ทำไมไม่มองที่พระองค์แต่ทำไมไปมองที่ปัญหาอะไรลุมล้อมรอบตัวที่มันน่ากลัวทำไมให้ความกลัวเข้ามาทำลายความเชื่อของพวกท่านนะนั่นคือสิ่งที่พระเยซูกำลังพูดเพราะฉะนั้นเมื่อเรากลัวเมื่อเราไม่เชื่อเมื่อเราสงสัยสิ่งนั้นจะบั่นทอนฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าสถานการณ์มันจะไม่เปลี่ยนแปลงพระเจ้าจะทำงานในชีวิตของเราไม่ได้นะแต่ถ้าเรามีความเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้นะให้มันยากแค่ไหนให้มันดูเป็นไปไม่ได้แค่ไหนแต่พระเยซูบอกว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระองค์ทุกสิ่งเป็นไปได้ถ้ามีความเชื่อสักแค่เมล็ดมัสตาร์ดเองนะนิดเดียวขอให้มีความเชื่อแล้วมันสามารถจะเคลื่อนภูเขาได้เพราะฉะนั้นความเชื่อของพี่น้องเล็กน้อยแค่นั้นนะสามารถที่จะเคลื่อนภูเขาปัญหาออกไปจากพี่น้องได้นะ มันสามารถทำลายสิ่งที่ศัตรูพยายามให้เรานะคะเพราะว่าความเชื่อของเราทำให้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าแผ่ซ่านออกมาแล้วทำให้เกิดฤทธิ์เดชในการที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไขปัญหานะพี่น้องข้าพเจ้าอยากหนุนใจว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรที่ทำให้พี่น้องกังวลหรือกลัวนะให้พี่น้องแสวงหาพระคำของพระเจ้าแล้วประกาศความเชื่อออกมาตามแบบที่พระองค์เป็นอย่าให้ปัญหานั้นยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าแต่ให้พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่กว่าปัญหาของเราแล้วเมื่อนั้นฤทธิเดชของพระเจ้าจะเข้ามาทำงานตามความเชื่อของเราแล้วจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์แล้วก็ชีวิตของพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่น้องต้องรู้ว่าพระเจ้าให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอแต่มารชอบมาขโมยและทำลายเพราะฉะนั้นเราอย่าเปิดโอกาสให้มันนะโดยมีความกลัวและมีความกังวลแต่เรา เปิดโอกาสให้ความจริงของพระเจ้าเข้ามาทำงาน นั่นคือท่าทีและถ้อยคำแห่งความเชื่อนะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะ พี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพร ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะ แล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่า สามารถที่จะกดดูได้จากเพลย์ลิสต์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้า ขอบคุณค่ะ